วันนี้น้องโยโกะนะคะจะมา เล่านิทานเรื่อง ตุ๊กตาขนมปังขิงค่ะ วันหนึ่งตอนสายๆมีคุณยายทำขนมปั้นเป็นก้อนกลมๆใส่แป้งนมน้ำตาลทรายคุณยายนั่งคิดปั้นประดิษฐ์เป็นเด็กชาย ไว้กินตอนบ่ายๆสองตายายกินด้วยกัน คุณยายอบขนมกลิ่นลอยลมหอมชวนฝัน แต่ใน ทันใดนั้น เตาอบพลันเปิดออกเองตุ๊กตาขนมปังขิง นั้นออกวิ่งกระฉับกระเฉงตัวมันวิ่งร้องเพลงอย่างครื้นเครงหนีออกไป คุณยายวิ่งตามมาตะโกนว่าอย่าไปไหน ขนมปังนั้นชอบใจยายวิ่งไล่แต่ไม่ทันขนมปังร้องเพลงเพราะวิ่งเหยาะๆไม่ทันฉันวิ่งไล่ฉันไม่ทันเพราะฉันนั้นไวกว่าใคร ยายร้องเรียกคุณตาตะโกนว่าช่วยจับไว้ ขนมปังนั้นชอบใจตาวิ่งไล่แต่ไม่ทันขนมปังร้องเพลงเพราะวิ่งเหยาะๆไม่ทันฉันวิ่งไล่ฉันไม่ทันเพราะฉันนั้นไวกว่าใคร ตาร้องเรียกหลานๆรีบรนลานจับกันใหญ่ ขนมปังนั้นชอบใจ หลานวิ่งไล่แต่ไม่ทันขนมปังร้องเพลงเพราะวิ่งเหยาะๆไม่ทันฉัน วิ่งไล่ฉันไม่ทันเพราะฉันนั้นไวกว่าใคร หลานร้องเรียกเจ้าหมาช่วยกันมาจับเร็วไว ขนมปังนั้นชอบใจหมาวิ่งไล่แต่ไม่ทันขนมปังร้องเพลงเพราะวิ่งเหยาะๆไม่ทันฉันวิ่งไล่ฉันไม่ทันเพราะฉันนั้นไวกว่าใคร ขนมปังนั้นรีบวิ่งถึงตลิ่งทางน้ำใส ฉันข้ามไปไม่ได้ทำอย่างไรใครช่วยทียังมีสุนัขจิ้งจอกนอนหลับกรอกกอนฟี่ฟี่ ได้ยินเสียงพอดีบอกให้ขี่หลังฉันไป ขนมปังกระโดดนั่งอยู่บนหลังจิ้งจอกใหญ่ พร้อมแล้วเดินออกไปในน้ำใสลึกน่ากลัว จิ้งจอกบอกขนมปังนั่งระวังน้ำท่วมตัว น้ำลึกแทบมิดหัวถ้าเจ้ากลัวปีนขี่คอ นะคะ นี่หมาป่า นี่ขนมปังขิง จิ้งจอกแสนเจ้าเล่ห์ทำเดินเซ ขา
เดินขางอ
เดินขางอ บอกน้ำจะท่วมคอรีบเร็วหนอจงขึ้นมา ขนมปังนั้นสงสัยขึ้นไปไหนได้อีกนะ จิ้งจอกรีบตอบว่าปากของข้านั้นปลอดภัย ขนมปังนั่งบนปากบอกว่าอย่าข้ามเร็วไว จิ้งจอกบอกว่าได้ เงยหน้าไปสะบัดคอ ขนมปังลอยขึ้นฟ้า จิ้งจอกอ้าปากกว้างรอ กินขนมปังรองคอ ไม่รีรออร่อยจัง
จบ
ยำยำยำ
เก่งมากค่ะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอะไรคะ
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ห้ามเชื่อคนอื่นโดยไม่คิดก่อน ค่ะ
เก่งค่ะ นิทานเล่มนี้นะคะ เป็นนิทานที่น้องโยโกะชอบมากค่ะ ฟังให้ตั้งแต่เด็กๆนะคะ วันหลังจะเล่าแบบก่อนนะคะ ให้ฟังสนุกสนุกเลยเนาะ
ค่ะ
แค่นี้นะ
ค่ะ
บ๊ายบายเพื่อนๆหรอ
บ๊ายบาย กดไลค์ให้ด้วยนะคะ โอเค